สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ English Open 2024 ณ Brentwood Leisure Centre เมือง Brentwood ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 จัดทำเอาชนะจางอันตา 9-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 22 กันยายน 2567 รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม นิวโรเบอร์สันพบอูอี้เจ๋อ นิวโรเบอร์สันเคยเข้ารอบชิงชนะเลิศมาแล้ว 2 ครั้ง เป็นแชมป์ 1 ครั้ง ล่าสุดเมื่อปี 2021 ส่วนอูอี้เจ๋อเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกตั้งแต่เล่นระดับอาชีพ เซสชั่น 1 นิวโรเบอร์สันเปิดฉากด้วยความเร่าร้อน แทงกระหน่ำขึ้นนำไปก่อน 4-0 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที เกมที่ 5 นิวขึ้นนำไปก่อน 61 แต้ม อูอี้เจ๋อได้จังหวะเข้าเบรกยาวเก็บเกมตามมา 4-1 เฟรม เกมทำท่าจะเปลี่ยนแต่นิวไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดลอยแทงกระหน่ำ 3 เกมรวดกดไป 2 เซน 104 138 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 950 ขึ้นนำไปก่อน 7-1 เฟรมในเซสชั่น 1 เซสชั่น 2 อูอี้เจ๋อมีแรงฮึดดีแทงเบรก 127 แต้ม ตามมา 7-2 เฟรม นิวยังรักษาความห่างนำขึ้นแท่นไปก่อน 8-2 เฟรม กุมารจีนอูอี้เจ๋อมีแรงกระตุ้นแทงกระจาย 5 เกมรวดตามมา 8-7 เฟรม มีเบรกยาว 100 แต้ม เกมที่ 16 นิวโรเบอร์สันได้จังหวะเข้าเบรกย่อยเอาชนะไป 9-7 เฟรม นิวโรเบอร์สันแชมป์รายการรับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4,300,000 บาท ส่วนอูอี้เจ๋อรองแชมป์รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,935,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุดแทงได้ 147 แต้ม รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 215,000 บาท ฟานเจิ้งอี้ในนัดที่เอาชนะเรียมพูเลน 4-2 เฟรม รอบคัดเลือก 2 เป็น maximum break ครั้งแรกในการเล่นระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ 204 ของทำเนียบผู้แทง maximum break ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ 23 กันยายน 2567 สนุกเกอร์รายการ British Open 2024 รอบโต๊ะหลักณ เดอะเซนทัวร์เมืองเชลตันแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 มาร์ค เจ วิลเลียมส์ เอาชนะมาร์ค เซลบี้ 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 140 แต้ม เซลกัวตง เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล รายการนี้ลักษณะเหมือนฟุตบอล FA ครับเป็นการจับฉลากประกบคู่แข่งขันไปจนถึงรอบรองชนะเลิศ ส่วนรอบโต๊ะหลักมีนักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ รอบ 128 คน วันที่ 23 กันยายน 2567 รอบเวลาตีหนึ่ง รอนนี่ โอซูลิแวนพบควิด คิวเฮ้าส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล รอบ 64 คน วันที่ 24 กันยายน 2567 รอบเวลา 2 ทุ่ม หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh รอบ 64 คน วันที่ 25 กันยายน 2567 รอบเวลา 1 ทุ่ม ซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad พบแอนโทนี โควอลสกี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ